นี่คือระบบเหี้ยๆของไอ้ตำรวจมัน แล้วก็ข้าราชการแล้วก็นักการเมือง แล้วก็หน่วยงานรัฐทุกกระทรวง กฎหมายมันมีอยู่แล้ว แต่มึงไม่เอามาใช้กันเอง ทั้งข้าราชการแล้วก็ข้าราชการการเมืองเนี่ย การทุจริตโทษมันคือประหารชีวิตแต่กูยังไม่เคยเห็นน่ะ จริงๆมันมีอยู่แล้วนะ แต่ทำไมบทเวลาตัดสินมามันเบาจังวะ ตำรวจตั้งด่าน โทษประหารชีวิตนะครับ ถ้าเกิดคุณทุจริตคอร์รัปชัน ก็บอกอยู่แล้วไงเนี่ยใช้อำนาจในตำแหน่ง ข่มขืนใจหรือจูงใจให้คนจับรถ ข่มขืนใจเขาแล้วเขาไม่ผิดก็บอกเขาผิด แล้วก็ให้เขาจ่ายค่าปรับตรงนั้น เนี่ยมันผิดเต็มตีนเลยเนี่ย มันถึงใช้การตั้งกรรมการไงพี่น้อง นี่คือระบบเหี้ยๆของไอ้ตำรวจมัน แล้วก็ข้าราชการแล้วก็นักการเมือง แล้วก็หน่วยงานรัฐทุกกระทรวง กูรู้ยังว่าทำไมมันถึงย้ายแล้วก็ตั้งกรรมการสอบ มันลงโทษแล้วไง แต่ถ้าเกิดว่า ไอ้ผบ.เรือนจำเนี่ยกระทำความผิดนี่จับกุมเลย ส่งศาลเลย ไปตามฐานความผิด เอาแบบที่ประชาชนโดนนะครับ ประชาชนถูกกล่าวหา ถูกจับกุมต้องประกันตัวต้อง ขึ้นศาลตัดสินพิพากษา แต่ข้าราชการมันควรจะโดนหนักกว่าประชาชน ไม่มีกระบวนการส้นตีนอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด ท้ายสุดข้าราชการรอด เห็นไหม มันหมดเวลาแล้วที่เรามานั่งหน่อมแนมอ่ะวันนี้ข้าราชการไทยโคตรเหี้ยกูจะบอกให้ โกงกินกันจนบ้านเมืองจะล่มจมอยู่แล้ว บทลงโทษแม่งโคตรหนักเลยแต่ทำไมข้าราชการมันไม่กลัว ก็ไอ้หัวหน้ามันนะคือคนหัวหน้าโจรไง ลูกน้องมันทำผิดแต่มันจะแจ้งความดำเนินคดีตั้งกรรมการสอบ ถ้าผมไม่ได้อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะ กูแจ้งความจับไอ้ผบ.เรือนจำนี้เลย แล้วก็ส่งมันขึ้นศาลไป แต่นี่ย้ายตั้งกรรมการสอบพ่อมึงไง กฎหมายเนี่ย มันไม่ได้มีให้มึงตั้งกรรมการสอบเลยเนี่ย ความจริงเนี่ยอธิบดีราชทัณฑ์นี่นะ มึงเนี่ยจะโดนละเว้นน่ะ สัตว์ย้ายกูขึ้นมาเป็นใหญ่แล้วมึง วันนี้คนมีอำนาจไอ้ผบ.ตร.นี่ก็เหมือนกัน ไอ้นี่ก็ควรโดนประหาร ก็ลูกน้องมึงซื้อขายตำแหน่งก็มีหลักฐานคาตาแล้วมึงไม่ทำอะไรเนี่ย ทุจริตต่อหน้าที่เนี่ย แล้วถ้าเกิดแม่งเป็นอดีตผบ.ตร.แล้วใช้อำนาจในการเก็บสวยพนันเนี่ยโทษประหารอยู่แล้วอ่ะเห็นไหม ฉะนั้นไอ้การที่ผมพูดเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องเกินจริงนะ ไอ้สิ่งที่พรรคเศรษฐกิจมันพูดอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องเกินจริง กฎหมายมันมีอยู่แล้วแต่มึงไม่เอามาใช้กันเอง ฉะนั้นถ้าเกิดพลเอกศรีเป็นนายกก็แค่เอากฎหมายนี่มาใช้แค่นั้นเอง ปรับปรุงกระบวนการสอบสวนเปลี่ยนแปลงวิธีการถ้าข้าราชการทำผิด แจ้งความดำเนินคดีจับกุมเลย ไม่ต้องมารอกรรมการสอบต้องไม่ได้สิทธิพิเศษอะไร ผมนี่สู้กับตำรวจมาเนี่ยร้องเรียนร้องเรียน ไอ้สำนักงานจเรตำรวจก็ไม่มีส้นตีนอะไรหรอกร้องไปเถอะไม่มีเหี้ยอะไรหรอก มีใครเคยร้องจเรตำรวจแล้วแม่งสามารถลงโทษตำรวจได้มั่ง ตำแหน่งเหี้ยๆวันนี้มีเต็มไปหมด ร้องเรียนไปเงียบ เรื่องลุงควันดำเงียบ แห่โลงประท้วงก็แล้ว ไอ้สัตว์ไปแห่โลงประท้วงแทนที่จะได้ตัวผู้ทำผิดมาทำลงโทษไอ้สัตว์กูโดนคดีเองอีก และคดีแม่งโคตรส้นตีนเลย